ปิดตา
หลวงพ่อนี่ก็มีปากกายนะหลวงพ่อที่ฮักนี่เนาะระยิบระยับอย่างนี้มั้ง
นี่ดูดนี่นะนี่มันใครดูด
เนี่ย โดนแสง อันนี้เป็นหาง นี่แบบ ย้อยเนาะ
หินดินปืน ผมได้
แร่เล็กนะ
เข้าไปเนาะ
มันไปล่างขี้นี่นะแห้งหมดแล้วมันเป็นก้อนเป็นก้อน
เล็กไว้เนาะ
เป็นแร่เล็ก
เล็กเนาะ
นั่นนี่ไงประเทศเขากัน
หรือวัตถุเนาะมงคลเนาะ
เป็นพวกนี่ไงเล็กแผ่นเล็กเส้นอย่างนี้ไง
เป็น
ต้องเป็น
เย็นก่อนเย็นก่อน
เย็น
เย็นนะ
สีเริ่มเนียนเป็น
เย็นเหมือนใส่น้ำ
อันนี้
หลอกแสงเนี่ยนะแล้วเป็นแสงอยู่ว่า
อันนี้
หลอกแสงเนี่ยนะแล้วเป็นแสงอยู่ว่า ว่าเป็นอะไรอย่างเนาะ ชาวบ้านนี่เป็นชาวเขาชาวลาว
เป็นชาวลาวเพื่อนไหล
โคตรเล็กไหล
อันนี้ก็นี่เล็กไหล
ตั้งแต่เป็น
ไหลย่อยถ้าจะอันนี้มู
ที่ไหลย่อยเนาะ
ถ้าว่าเล็กไหลย่อยนี่นะ
แสงแดดนี่ได้ออกก่อนบ่
ก็ว่านะบ่ได้สังเกตมันเนาะ
เราไปลองจ้องผมบอก นี่ฮะ
อันนี้มันจะเห็น ดูตัวนี้จะก้อนใหญ่น่ะนี่เนาะ
อยู่กับหินนองปอเนาะ
หมูนี่มันนี่เกิดมาเนี่ยคิดว่านี่น่ะเนาะ
สองก้อนเนาะ ที่มีความเชื่อว่ามีความ
เหล็กไหลตัวนี้โหถ้าเป็นเหล็กไหลย่อยนี่นะ
ได้ปะ
เหล็กไหลย่อย เหล็กไหลย่อยนี่มันจะเหล็กไหลที่ปรากฏอยู่ คอ อยู่ดอยเหล็กไหลที่ตาย เล็กเป็นเหล็กไหลที่ตายยาก ไหลย่อยอยู่ในซอก ถ้ำที่ลี้ลับ ลักษณะแข็ง กรอบ สงสัยแต่ตัวนี้ มันเป็นเจ็ดสีประกายลุ่ง เหล็กไหลชนิดนี้เกิดจากอำนาจบารมีของอริยเทพอริยพรหมผู้รักษาเหล็กไหล ที่ปฏิบัติ จนสภาวะจิตเป็นสีประกายลุ่งรัศมีสวย สดงดงาม เป็นธาตุที่หาได้ยากที่สุดและมีอำนาจ ครอบจักรวาลประหนึ่งแก้วสารพัดนึก แต่สิ่งที่จะอธิษฐานนั่นจะสำเร็จได้ ก็โดยไม่ เกินอำนาจของ กฎแห่งกรรมตามวาสนาเท่านั้น
มีชมพูมีนี่เนาะแต่ถ้าแดดถ้าอย่าออก
นะคล้ายๆเป็นฐานแหล่เล็กเลยนะ เหล็กไหลเนาะ
4x3
4x4 นะ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหล็กไหลครับ เหล็กไหลวัดนาปรัง นะเหล็กไหลวัดนาปรัง เป็นวัตถุที่ท่านได้มาจากลูกศิษย์ลูกหานำมาถวายให้ เนี่ย
เพราะว่าถ้าแดดนี้ไทยออกไม่บับไม่บับ